ສະບາຍດີເນາະ ເຮົາມື້ນີ້ທີມງານເຮົາແມ່ນບໍ່ທັນບໍ່ມີຄອນເສີດ ແມ່ນຊິໄດ້ໄປຖ່າຍອັນ M V ເພງເນາະ ເພງ ຍັງບໍ່ບອກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິຖ່າຍໃນເບື້ອງຫຼັງ ບາງທີກໍຖ່າຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ມີສຽງหรอก
Okay.
แล้วทีมงานเฮาก็ไปนำกันคือเก่าเลยครบเต็มเต็มกันเลยเต็มคันรถรถตู้คันเก่าเฮาเฮาสิย่างไปเนาะเบิ่งแต่ละคนนั้นเกี่ยมไปเบิดอ่ะ มีแต่เฮากำลังมากับซีเจมแน่ไปซื้อเครื่องนุ่งใหม่ ซีเจมมีเครื่องนุ่งนี่เป็นเครื่องนุ่งใหม่ หมวกก็ใหม่เนาะ นี่เนาะเกือบโอ้รู้สึกว่าตอนนี้คุณโอ้สุดเขาอยู่เลยเตะดีนะอืมเขาเขาเขาเลยเขาเลย
เอาวะ
กูตัวหนึ่งแต่ว่า
ดู
กูจะใส่สุดใหม่วะบ่ได้ใส่บ่ใส่กูสุดใหม่
อันนี้ เดี๋ยวห้อง
Nope.
เนาะเนาะเขาเขารถตู้เดี๋ยวเบิดเนาะเขาบ่ได้เอารถกระบะไปมื้อนี้ขี่รถตู้คือเก่าแล้วมันคนกันได้หลายเด้เต็มที่
Okay.
เนาะสุดกวดมื้อนี้กูก็สิไปยืนเฮ็ดเกเรโออยู่เนาะ
ตอนเป็นเพลงสไตล์บ้านนา
มันนาหรือมันนอก
บ้านนอกนะ ก็ครีมดำมาเลยป่ะไหมอ่ะ
ฮะเจ้าหน่อยเนาะไปแล้วเขาจังสิออกไปเดินทางก่อนไปหอสถานที่เขาจังสิไทยอีกเทื่อนึงแล้วก็มีผู้สาวอีกผู้หนึงเนาะชื่อนาบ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 อยากเห็นเราอยู่ตัวจริงว่าสิงามบ่ทำได้นะตัวจริงเราก็งามอยู่แล้วแต่อยากเห็นว่าพิสูจน์ว่าใกล้ๆสนิทติดแน่นว่าสิเป็นจังได๋แต่สิลองสัมผัสเพิ่นเนาะถ้ามีโอกาสแล้วสิได้สัมผัสเพิ่นให้พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเองนี่แหละแล้วก็ไทยเนาะแล้วก็ทั่วประเทศซะเพราะว่า YouTube นี่บ่มีกีดกันเนาะใครอยากเบิ่งเขาเบิ่งได้เนาะ
Okay.
แล้วเราเจอกันเนาะในสถานที่ต่อไป มีกาแฟสั้นไหมของโซฟาน่าเนาะ
เย้
สีชมพูกับเกิบเข้ากันไปยัง สุดยอดเลยเกิบกับเกิบนี่ก็เกิบมาจากจีนเนาะเกิบเนาะ
Okay.
<laughs> เกิบมันไนกี้เนาะบ่จักเนาะบ่แม่นดินเกิบเฮาบ่ฮู้นี่คือเกิบเฮาใส่นี่มันเป็นเกิบธรรมดานี่ว่าสไตล์เฮาก็แบบธรรมดาแบบศิลปแบบว่าศิลปินแบบอยู่ในป่านะลองเพลง <laughs> แล้วเนาะเฮาจังสิเขาในรถถาเนาะมีรถตู้ผู้เก่าเนาะหมู่โสภณาเนาะคืออ่าหมู่โสภณาที่พาเดินทางไปประจำเนาะเจ้าของรถตู้นี่เนาะซื้อยังอ่ะ
ซื่อสัตย์
ซื้อซักเนาะเพิ่นซื้อซักเนาะผู้อ่าหมู่ของโสภณานี่แหละหมู่ทีมงานเฮาเพิ่นก็ไปรับไปส่งเฮาแหละว่ารถเพิ่นคันใหญ่ดีบรรทุกกันได้เต็มที่เลย
รีวิวทุกมื้อเว้ยรถคันนี้
รีวิวคู่มือนะเพราะว่าเอ้ารถนี่เป็นประจำเลยเป็นรถประจำทีมงานเฮาว่าเขาจะขึ้นรถก่อนเนาะให้โสภณานางนาซะ
จะถามกูหรือบอกกูอยากไปจำมึงบอก
<laughs> โอ้นางพีทบอลนะเว้ยนางง่ายดีกว่า
คลิปนี้ก็คลิปยาวอยู่นะ เขาไปได้แต่แต่ละมือมันจะนั่งในนะจะนั่งพี่บอลนะ
บอ นางเขาไม่ได้เขาไม่ได้ ใครหอยน้ำมูบิโตนี่
ตู้บักใหญ่ๆว่านั่งน้ำมวยได้
เนาะมันแคบขับกันเนาะ
เข้าใจ โอปาลาดิดิโอไฟ
โซนางหนาไปโซ
โอ้ยมันก็โตมันก็โตกูแน่
จุดจุดบ่
ไอ้คนหน่อยแล้วมันของ
โอ้สิเขาทั้งหลังน้ำลังมัวซะ
เอามองบักกูด้วย
อ่าให้คนหน่อยๆหมุนเขาไปก่อน เป็นสีนางนอกเอา แฮะ โอ้ย สำนีผู้ดีอยู่นะรถตู่ในนางซอง
กูแอปเรื่องนี้ก็ได้
โอ้หาเอ้ยหาแทงผลเว้ย
เงินเงินเงินให้มึงเด้
จะน้อยเนาะเฮากับสิออกเดินทางไปเลย
เกือบ
ไปเจอกันที่สถานที่ท้ายถ้ำ
โอ้
อะไรกันการเดินทางไปเรื่อยๆของพวกเฮาแหละ
เยี่ย
บายเจอกันในสถานที่ต่อไปเฮาก็เดินทางมาฮอดไซโกโปเก่าฮะเฮาเฮาจะขอเบิ่ง เบิ่งกับโปเก่านะกับโปเก่านะไม่ใช่กับโปเก่า
ที่ท้ายบอกให้ทายที่ท้ายเองที่ท้ายเองแบบ
เฮ้ยกับโปเก่าเออเล่นกูก็จะไปถ่ายเองกูกัน
ที่ท้ายเปิด
<laughs> นี่เนาะ
ที่ท้ายเปิดที่ท้ายเปิด
อืม
เปิดกล้องเปิดกล้อง
ไอ
ไปน้องเฮาจังสี
ท้าย
หวยเห็น
ยังนี่
หวยเห็น โอ้ยเห็นเลยสัมผัสนอนนี่ซื้อ
ซื้อน้ำยิ้มหวานเด้อ
อ่ากะวันดีๆนะ
หวานได้บ้าน
น้ำยิ้มหวานเด้อ
ขออนุญาตลดเสียงก่อนเนาะจังหน่อยปิวมาอีกบิอะไรเจอพวกนี้เดี๋ยวพวกนี้สิปลดอยู่บ่มือมืออื่นมึงปลดกูอยู่บ่
พูดยังล่ะ
ปลดปล่อย <laughs> ไหลไหลไหล
แน่เป็นยังไง
หายนะ
โอ้ยออกกำลังแดดมาเบิ่ง
อ่า น้องน้ำนี่เป็นคนที่งามดีคือเฮาเห็นในคลิปเนาะในแบบ TikTok ยังอะไรกับส่องของเจ้าเองแน่เนาะ มีอยู่บ่
อ่าช่อง YouTube พอวะ
แม่นฮะ แบบคือเฮาไปเฮือนอ่าเจมองยังเฮาก็ยังบ่ได้ถ่ายมีแต่พวกเพิ่นถ่ายลงไป อ่านี่ก็คือน้องน้ำเนาะคนที่งามที่สุดในเวียงจันทน์
บ่ขนาดนั้น
นี่สิเป็นนางเอกเพลงของ project ของโซพนาเนาะนี่พระเอกนี่มึง
บอดี
ขึ้นรถกูสิโยมลงรถ
แม่แล้ว ถือแล้วถือก็
สองคนมึงกูสิโยลงรถกับบักเจมกูโยลงรถ สิโยพวกนี้ลงรถถีมรถออกโต้รถบ่ต้องบอกขัดไปเดี๋ยวยังบักโซ่อีกก็ลงไปเลยพวกนี้ สิโยลงรถ เออกูสิแสดงแทนเวิร์ดสูง
คือคือว่าใส่ใส่ใส่ของบานๆนี้เนาะ
เออบานเนี่ย
เออส่งค่าเครื่องเข้าไป
เนาะทีมงานเฮา
เจอบิเตะ
ใส่ขาสั้นเนาะ
แม่น
เฮาก็เกียมอาหารกินอาหารทีมงานเฮาจังสิออกไปถ่ายเพลงเนาะนี่คือมี
โอ้หนาผ่านเจ้าหวานแต่ก่อนก็ต้องการน้ำตาล
ก้อย ปลาเนาะ
แคปชั่นโอดแท้
บ่ดีบ่หมก คือสิบ่มีแหละส่วนนี้มีเป็นการกินธรรมดาก่อน
เอา เด้อเด้อเด้อไอ้หนึ่ง
มักสวยมัก มักสวยมักงามเลยเนี่ย
แม่ยัง
มักมักแต่ง
เนี่ยกูเวลาขึ้นเวทีนะอย่าเช้าไปนั่งเด้อ
เป็นยัง
ถามคืนเดียวไม่ไม่เอา
เป็นยัง
มักเด่น อ๋อ
ฮะ
มักเด่น
มันเป็นหยังกลัวขึ้น
มันสิเด่นกว่าเจ้า
ถ่ายอยู่ทางหลังบ้านเจ้าไว้เนาะ
ทำไมกูเอาให้ตังค์ไปซื้อแล้ว
ถ่ายเพลง เพราะว่า
พอไหมคุณระบุให้โอนให้อีกไหม
พอค่ะ
จะหน่อยเนาะเฮาจังสิ
เหลือพร้อม
ตอนกินตอนยังเนาะ
เหลือสิบพัน
เอาเอาไว้ซื้อ
เรายังรีวิว เบิ่งแต่ละคนเนาะเฮ็ดแบบอยู่ชีวิตแบบตามอัธยาศัยเลยเนาะบ่ต้องสนใจกับเฮาก็ได้ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะจะแก้สลิปยางวี่แถวนี้ก็เฮ็ดโดนเนาะแต่ว่าพอบาทบ่มาเอา <laughs> อ่าที่เจมส์ส่วนหลายก็นอนเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะ เป็นแบบชีวิตเวลาว่างๆของทีมงานเฮาแหละว่างๆก่อนสิเฮ็ดออก ถ่ายทอนหยังเนาะ โสภณาก็เวลาว่างเป็นศิลปินอยู่แล้วเนาะ ต่อยกีตาร์เนาะ
มาฟังของมาริโอน่านี่
อ้าวมาฟังเพลงอยากเป็นหนูเคยในบอกเขาว่า
มาริโอน่า
มานาฮอนนี่แม่นั่นนี่ก็ไก่เนาะ ไก่มาแต่ไทยเนาะไก่ตัวน้อมันไก่สดเนาะ ไก่ตีก็ไรดีอยู่นี่เนาะ ภาพบรรยากาศอ้อมคาง การก่อนสิกินข้าว
แล้ว
นี่รถอันนี้บรรทุกหลายๆนี่ นี่
เป็นยัง
โมแมนไว้รถเข็น <laughs> ไทยเขินเข็นคนรถคน <laughs> โอ้ดินหลอกดินไปดินให้ฝืดเนาะ ตอนนี้โอ้คนสวยเขายางเขามาเลย
อยู่ไก่นะอยู่ไก่เปียกนะครับ
เป็นยัง แหมเราบดินน้ำเดี๋ยวเบิ้ง มึงดินมุกอีสังว่าของมึงว่าโสฮะ <laughs> มึงดินอีสังเนี่ย มึงดินอีสังเขาดินไล่เหรอ อันนี้เนาะก็เป็นฟรีสไตล์ไฟมันเนาะ อู้นี่เป็นเด็กเสิร์ฟอะไรด้านี่ กูอาชีพนอกที่ขาไปฟังไทยมันต้องได้เป็นเด็กเสิร์ฟ
รุดมันมันอยู่ไก่เปียกเลย
เนี่ย
ย่างอีกมั้นี่ ยังลินอยู่อ่ะนี่ ยังลินอยู่อ่ะ ลินอีกแล้วมั้นี่โอ้
สู่ไปทางละโมก
ว้าวโอ้ว้าวดีไว้หมอนี่ ไอ้นะกูนั่นนะ
ทางไหมทางไหม
อ๋อ ตอนนี้นอนกินอาหาร
จ้า
โอ้นี่ก็
กินเขาดิ
นี่ต้มไก่เนาะ ฝีมือไผ่นี่ต้มไก่เนี่ย
ต้มไก่พี่มือไอโซ
ฝีมือฝีมือไอ้โซ่เหรอ
เราใส่เกลือ
โซ่ใส่ซ่าเหรอโซ่มาหน้า
มีวะ
ฮะ
ใส่วะ
บอบอได้ใส่
เราใส่เกลือ
ใส่ใจนี่นะสิผ้าไปกินต้มไก่ใส่ซ่า
เราใส่เกลือธรรมชาติ
ต้มสมุนไพร
นี่ก็คือ โอ้
ว่าที่สด
คือสาวน้ำเนาะ
เย็นซ้ำ
เป็นจังไง
เย็นเลย
เย็นเอาแม่แห้ว
ไม่แห้ว
เย็นแล้ว
บางทีเย็นไม่เย็นเลย
มีอะไรติดปากคุณ เอาออกหน่อยนะ
คุณทำอะไรวะ
โอ้เบิ่งคนงามสดเบิ่ง จะคำเนาะ
ระวังดิ
ตายตอนกินกันยังงามเลยจะสมัครด้วยจ้ะ
อย่าเป็นบวงว่าจะ
บอกไหมว่าไงว่าไง
อ้าวอ้าวอ้าว
มันโคตรเลยนะมึงเนาะ
โอ้ยเจ้าไปด้วยเกือบดึงหน้าเจ้า
สลิปเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เอาไปไว้แจนั่นดู
ผู้ใดโอเคเอาวะ
อยากเป็นสลิป
มันร้อนนะคุณ
ถึงสิไม่ในใจก็ยังจุดสำคัญของเจ้า
เอาอันนี้จับลง
ไปดีทุกคนคลิปคนเนี่ยเนาะวันนี้เขากลับมาถ่ายคลิปกัน
ไอ้น้องโสพนากับถ่ายคลิปเนาะถ้ามีนางหน่อยก่อนโสพนามา
นั่งหน่อยนั่งหน่อยบริมาเลยทุกคนนั่งหน่อยข้างเงี้ย
ได้ก็ปูแปดใช่ ปูแปดใช่ล่ะ
น้ำหมกศพ
อ่าเนาะ
แม่เปิดกินแต่วันยา
คลิป คลิปต่อไปนี่เฮาสินะเนาะ
เอาเย็นๆนะเย็นๆ
คลิปต่อไปนี่เฮาสิรีวิวกินกับนางหน่อยเนาะ
เย็นเย็น
ว่าเฮาไปหาเลยแต่ว่าโสพนานี้เดี๋ยวเฮาสิสวมรอยแท้เป็นอาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาก็เป็นอายกันเอาบ่ได้เฮ็ดอีสังแต่ว่าหมอนี่สองหนึ่งหอมหนึ่งก็
หวงหวง อืมหอมหนึ่งหอมหนึ่งแล้วบ่ปลอดภัยบ่ต้องไป
ลองกับนางเอก ปลอดภัยนะคือว่ากูนี่คนงามก็กิน โอ้ยกินกันยังอ่ะ เสียดายดิ
งามอยู่ใส่เบิ้งมาได้บ่ละงาม
อืม
ของสิป้าไปแพงคนเดียว
เอาอีกแล้วแตกหนึ่งสวยมีสวย
อีกแล้ว
วันนี้ก็ทายไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
อย่าเด้ออย่าเด้อ อาซุกสวีกันสมือมันคือคือ
ยังซุกสวีบัต
อ่ะเนาะบัดนี้เนาะพระอยากเห็นโซมานาตอนสบายดีเนาะสิทายให้เบิ่งเนาะแต่ถ้าคลิปเห็นถ้าคลิปดีๆคลิปเป็นอยู่เบื้องหน้าเลย
เนื้อ
ตัวไหนเห็นแต่อยู่หลังโกโปรเนาะเขาสิเบิ่งหอนทั้งหน้าโกโปรตอนเวิร์นโซมานาสบายดีเนาะ เอาเปิดเลย ขอกระสิตัดจับสบายดีเดี๋ยวขอกระสิตัดออก
ต้องมีตะกรุดเด้อ
Okay.
อันนั้น แม่มยังไรเนาะ
ห่วยเอาตีถาเลยนี่
เยอะแล้ว
หานหานดิกซิตหาให้พุ่นห่วยเนี่ยหัน
เป็นเวลาบ่ลุกมากินเขาเทพมันที่กระทิต มากินเขาเฮ้ยเจ้าจมเจ้าของเจ้าของมันยากมันยากกู
ตีกันอะไรเนาะ
นั่งกินเขาไปไว้นี่บอลนี่จะนั่งถ่ายคลิปกับหนัก
อ่าเอาแท่นังหน่อยได้เป็นบ่
หนักย่องคนขนาดนี้เนี่ย
ว่า
ไม่ยัง
พัก
อีเลอ
มันสตอด้วยหนึ่งเนาะ
อีเลอ
ถึงใจได้
โอ้ยนี่แห้งนะจังหัว
เอาอันนั้นกระลำ
ยัง
เอาเอานอนเขาสิเบิ้งพอดีเบิ้งแท้ๆแล้วนี่ตอนโซ่มาหน้าเขา
กระลำ อะไรนะ
ปั๊บ
โอเคสบายดีเนาะสบายดี
นะ นะ เนาะเขาสิปิด
ขออนุญาตลุกมือหนึ่งเพราะว่ามือหนึ่งข้าพี่กองเนาะ
เขาสิหนีก่อนจากนี้เนาะพอเขาทายไปแล้ว
ก็ได้การกากคาแรคเตอร์เลย
พอแล้วเนาะเขาจะถ่ายถ่ายต่อไป
คือ บริถ่ายคลิป
เบิ้งทายต่อ
มึงถ่ายยอด
เดี๋ยวเขายังสิเดินทางไปต่อ เพราะว่าเกี่ยมที่ท้ายเพลงมันก็ปรึกษาหารือกันยากเหงาแน่น้อยนึง
เอาเอาเอาสากยื่นก่อนก็ได้ปอมมันจะง่ายปอมรูปใบนะ เห็นปะ พอมันเวลามันบ่ได้แล้วเนาะเอาเสร็จเนาะ
เดี๋ยวเขาจะสีท้ายตอนเบื้องหลังอีกให้ให้ให้เบื้องน้ำกันเนาะนิดนิดนิดหน่อยๆเนาะเพราะว่าเพลงเขาอุบไว้ก่อนเนาะ
แล้วเราจึงเอาแบบคือแบบว่า ยื่นแบบยื่นเสานะเออยื่นเสาเนี่ย
ของเขาอุบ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 ไว้ก่อน จะน้อยท่อจังสี ให้เบิ่งเบื้องหลังกัน จะจะอีกจะไหนหนึ่งเนาะเจอกัน ต่อไปอีกเทื่อนึงนี่คือทุ่งนาก่อนเนาะให้เบิ่งก่อนก่อนสิปิด
ลงนี้ได้ปะ
ตอนตัดไปทางไหมเนาะนี่คือทุ่งนาทางเวียงอยู่เวียงจันทน์เนาะ เจอ เอาเจอกันตอนต่อไป เนาะเอาสิเดินทางไปถ่ายต่อเนาะตุ้มนึงหันบ่ได้เบิ่งเนาะถ่ายเบิ่งเพลงเอาซะ ว่าถ่ายน้ำกันเนี่ย คนเขากำลังยางไปเปล่าจะไปถ่ายอยู่ไหนเนาะเปล่าไปมันใส่ก็ใส่ก็เวลานะเขาเล็กก็เวลา เพราะยังมีสอดนางเอกก็พระเอกเนาะ เขาต้องเร่งเวลาน้อยๆหนึ่ง
ให้คอยบาดใจ อยู่อย่างนี้เลยไป
ถ่ายหนาเบื้องหน้าของ
อันนี้คือหนึ่งห้องเนาะ
ห้องเอียง นี่เขามาปลาลงดิบแล้วเนาะ สบายดีพี่น้อง วันนี้เฮาก็พากันเข้ามาในป่าลงดิบ
เอาอยู่นี่
มกกับค่อย
ระวังงูเห่าตัวอัด
มันบ่ตอดเพราะว่างูมันมีแต่เห่า
อ้าว เขาเข้าซากบ่
คือจะเอาหากินสิเนาะ
อันนี้คือที่เจมยูโน่
เออปอมปอม
ปอมปอมนั่งนั่งอยู่เทิงเลยเอาหัวฝาดอยู่นั่นเบิ่งตัวนี้
อิงใส่กูอิงใส่ต้นมะพร้าวฮะ
โอ้ยเอ็งจะต้นมะพร้าวเลยเลย
ไม่ใช่เอาอันนี้ออก
นี่นะขึ้นมานั่งในหินนี่นี่
ลองนางลงเออแล้วยุดก่อนก็ได้ให้มิสเตอร์กูดถือให้ก่อนก็ได้
อะไร
ให้มิสเตอร์กูดทายให้จะข้าวนึงเฮาจะสิตัด
แนวได้ให้เฮาเห็นแนวได้เกาะมึง
จอเขาไปนางลงเมืองก่อนที่ลองทดสอบ บ่บ่มันวิดก็กกใหม่มานั่งอยู่วางนี่
นั่งอยู่นี่บ่
เออนางย่ามจังสินางลงนอนลงไงหลังขนาดที่ลองทดสอบเบิ่งมันไหลกันนะ
โอเคเนาะ
เอาแบบบ่มีเหล้ามีเบียร์เนาะ
มีเหล้าไม่เบียร์
แต่ว่าหมู่หันหยอกกันเซ้ยนะหมู่หัก
เออ
ไงหลังเลย
แมนแมน
เข้าเสา
มาพี่
ไม่ได้เลยมันเป็น
มันหย่อนแสงเลย
แบบไม่ใช่โซโซกับปลาบูบ่เดี๋ยว
เออบูหยอกกันเซ้ยแบบควายเซาโยอิซาแบบประมาณนี้นะ
แบบบุซนนะ
คล้ายๆคล้ายๆซีนแบบ
เนาะเฮาที่ยังไปสอดต่อไปอีก เพราะว่ามันคำนะ การถ่ายส่วนนี้เมื่อยล้าอีดิ
เจ็บเจ็บ เจ็บหลาย
ย้อนว่าสิไปถ่ายตากแดด
บาดแผล
แหมพระเอก เอ็ม วี พี่
ก็ฉิดโอ้ เจ็บแข็งขาแข็งโอ้เปื่อนหลาย แต่ก็ ผมสุดๆ เอ็ม วี นี่
ขอให้เพลงนี้ปังเด้อ
ออกมาดี
ขอให้เพลงนี้ปัง
ขอให้มันปัง สมกับที่เราทุ่มเท การแสดงอาจจะบ่เป็นมืออาชีพมานะฮะกะ ขอโทษขออภัยนำเด้อนี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาถ่าย เอ็ม วี
กินน้
จะกินน้ำน้ำจะกินน้ำ
เฮาถือหนามาอยู่เลย เพื่อที่เขาเอามืออีก
ນ້ຳໂຊ
อ่าอ่า
เจ้าคือบ่ไปกินน้ำก่อนจ้ะ
เขาอะไรซอสนะเดี๋ยวเฮาสิขอพักก่อนอีกบัตรนึงเพราะว่าคลิปนี้มันก็สิแรงเลยเนาะเฮาก็สิ
แสงเบิดละ
ส่วนหนึ่งแสงเบิดทีมงาน
กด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 อ่ากดอยู่ในคอร์ดกดอยู่ในคอร์ด
แล้วเฮาหยุด record ก่อนเนาะแต่ให้แม็กต่อไปอีกเนาะถ่ายให้แม็ก
อุ้ย
ได้บ่
ร่วมมือร่วมมือช่วยกันนะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ถ่ายแล้วเก็บท้องเลยเด้อถ่ายแล้วเก็บถ่ายแล้วเก็บท้องเลย
โอ้ยไอ้มีคิดชูแล้วเอาอย่าไป
ที่ค้าจะได้จะสิ
โอ้ยแดดว่ะ
นั่นแหละเราจะก็แน่มึงหนากันไอ้หนึ่งเจาะ
เออตอนนี้ก็ครับเออเออ
มาเห็นเวียกเห็นงานได้ไหม
เออเสือดิเว้ย
คันนึง
พี่นะพี่นะ
เพิ่นเสือได้หักกันนางเอกสิเป็นเสือดำ
เออ
เออคาโตไม่มีเลย
นางเอกแดดนะตอนนี้
สนามแล้วก็เอาลงอัพ
งามเลยนี่
อัพได้เห็นบ่ไปหาแอบว่างก่อนโอ้เบิร์ดเฟกเอฟวีวันนี้ก็เสื้อว่าจีบได้
ถ่ายถ่ายแล้วบ่หูกันนะ
ฮะ
หูปก
จ้างก็บุกจะล็อกตัวนี้แค่มาอะไรนะหูโป๊กกันเลย
เออถ่ายข่อยกับถ่ายข่อยอันนี้นะ
ผัดดีๆผัดดี
มาถ่าย
การเอฟเฟกต์ป่ะ
ของผู้ใดของสนาม
มันขึ้นปากบ่
มันแห้งกันเนาะ
ยามันหล่น
โอ้ดี
จังหวะนี้เนาะ
แม็กมาเบิ่งเบิ่งแม็ก
ไม่ยัง
กล่อง
ว่าสูงไปไหน
บ่นะเว้าไป
ถ่ายคนนี้ดิถ่ายคนนี้อันนี้ถ่ายคนนี้ดิ
โอ้ยตาเวนมันสิตก
เฮ้ยตกแล้วเนี่ย
กูถ่ายคนไหนเนี่ย
นี่
ตกกับเกี่ยวนะกูอยู่นี่นะ
โอ้เป็นโฮโดนี่แสงผู้ลีเลย
ถ่ายของก่อนมันบ่ได้มันแต่ต้องเปลี่ยนโหมดเอ็มแม่จะถ่ายนะ
เต็มเลยดิ
ถ่ายถ่ายถ่าย
อย่าลืมนะของเด้อสองคนเด้อ
เดี๋ยวหนึ่งสอง
มันห่างกันกันไปว่าแบบ
เอาเอาเอาซิดิซิ
สิอะไรอยู่วะ
เอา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 หัวหมกเสบาหมอแม็กก็ได้
โอ้ย
จ้า
งานนี้กูได้ถึงตีน
บ่ได้ขี้ย่นเด้
ให้คอยตีซะ
สอง
ให้คอยตี
ไก่กันอยู่เรื่องไก่กันนะ
เอาเห็นเบอร์ตีนเด้อเบอร์ขาเด้อตัวนี้เด้อ
โอ้ขาไปอินเลย
เออหนึ่งสอง
ระวังนางเอกสลบเด้อแมงขี้เต้าฮะ
กูตีอยู่ใส่หัวกัน
ดึงออกดึงออกแล้วเซ็ต
อ่ามา
เห็นหมวกแดงไปก๊อปเอาเลย
เช็ดเลยนะ
เอาถ่ายไว้วันนี้
เอาเลยได้เอาจะนะเอาลงอัน
เออถ่ายอยู่นะ
หมดเลยเด้อ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยตอนนี้ตอนนี้เขาคือแบบบริถ่ายเพลงอะเนาะถ่ายกันเองจบ
เงี้ยว่าในแม่มันคืออะไรมันคือคือมันเหงาไปเนาะ
ขออีกอันนึงขออีกขอเอามาอีกขอใกล้ๆใกล้ๆเออ
เอาหมวกออกได้หมวกแดง
โอ้ยไอ้วีนะ
หนึ่ง
เอาปอมพ่อเลยปอม
รอแล้วนะ
แล้ววะ
เออแต่เราบอกอย่างนี้นะแต่เราว่าไอ้ปอมคือไหวแท้
ได้
คือไหวแท้จ้ะแต่เราว่าคือไหวแท้
เออกะบ่ทันแล้วหรอก
อันนึงอันนึงอันนึงจ้อจ้อหนานั่นเด้อหนาปอมเด้อ
เจาะเจาะเอาไป
วนวนเสลียงเสลียงเสลียงให้มันเห็น
เอาเนาะเฮาก็สิปิดคลิปมีสากสุดท้ายนี่นี่เฮาบ่ทายเนาะให้เป็นที่ระลึกที่ระทึกสากสุดท้ายมื้อท้าย
ไปแล้วพี่
คลิปนี้ก็สิขอปิดไปเพียงแค่นี้เนาะฝากติดตามช่องอ่าช่องไอ้น้องพากินให้นะ
บ่แม่น
แม่นเนาะ สองหนึ่งหอมหนึ่งเนาะอันการแม่นนางเอกเฮาเนาะแต่งตัวขึ้นกลับขึ้นมาแล้วสาวน้ำ
Okay.
เฮาสิขอให้สาวน้ำเพราะว่าเพิ่นค่าดินโทรศัพท์ไปรบกวนได้พอแล้ว
ไป
โอ้
รบกวนเพิ่นให้เพิ่นปิดคลิปให้ในข้าวหนึ่งกันซะ
ปิดปิดปิดคลิปให้แน่
เสร็จแล้วก็ปิดคลิปให้ในข้าวหนึ่ง
ว่าจังไหน
ว่าจะได้ก็ได้
บ่อาย
ออกมานอกพี่ออกมานอกพี่
อาย
มันแหลดแหลดมันแหลด
บ่แม่น
เออมันโฮม
มันโฮม
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อสิ
อันนี้นี่นอกนางเอกของ
ติดตามน้ำไม่เดินนำน้ำยิ้มหวานออฟฟิเชียล
เสียกเสียก เอาเนาะ
ไม่นึ่งก็เอา
ว้าวปิดคลิปเลยเดี๋ยวนี้เลยเนาะมืออื่นเจอกันใหม่เนาะเพราะว่าทีมงานเฮาก็สิกระจายกระจายกันในมืออื่นไปเมื่อไปเมื่อมัน
เอาให้มามัน
แม่นเฮาก็สิลงไปทาแขกฮะกูดคือเก่าเนาะ
กูดหาเฮาพร้อม
ไปชีวิตเด้อกับ
แล้วก็
โซ่
ฝากไปติดตาม
เออบอกโลด
ช่องกุยดุย
จะไปคอมเมนต์ข่อยจะคอมเมนต์จากคอมเมนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคอมเมนต์
เออคอมเมนต์เห็นสองกุยด้วย
เขาไปติดตามใน Facebook โชว์ปฏิกะแหน่บาย